สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะฮะ ชาวอาร์มบัสซิ่งทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพามาดูงานภายใน แน่เราอยู่กับ รถ จงสวัสดิ์ ถูกไหมครับ ชื่อรถจงสวัสดิ์ใช่ไหม จงสวัสดิ์รถสุราษฎร์นะครับ เรามา งานที่หาดใหญ่แล้วก็มาจอดข้างกันนะครับวันนี้อาร์มก็เลยจะหาข้อมูลเพื่อตัวเองนี่แหละพอดีว่าอาร์มมีโครงการเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งละนะฮะเพราะว่าก้อนแรกเนี่ยเรา เอาเงินไปทำเบาะนะไปทำเบาะภายในรถเราทีนี้เรารู้สึกว่าเราก็เก็บเงินมาสักระยะหนึ่งเราก็เลยอยากจะ ไปทำเพดาน ทำหลังคานะฮะมันเห็นไหม มันเขาเรียกว่าคือมันต้องพัฒนาไป เรื่อยๆรถมันไม่มีที่สิ้นสุดนะ พอเราไปเจอรถคือถ้าเราอยู่คันเดียววิ่งคันเดียวไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเราไปงานคู่กันปั๊บเนี่ยเห็นไหมมันมีข้อเปรียบเทียบนะมีข้อเปรียบเทียบ ถ้าไปคณะเดียวกันรถคันนี้สวยกว่ารถคันนี้ไฟแสงสีไม่มีเลยนะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูงานภายในของช่างหลังโคราชงบประมาณในการทำคันนี้2นิดๆนะเราไปดูเลยว่า2นิดๆน่ะ เพดานได้อะไรบ้างไปเร็วๆนะฮะก็สิ่งที่ได้มาตามที่เจ้าของบอกอาร์มนี่คือได้ตามรูปภาพที่อาร์มถ่ายเลยนะครับนะฮะก็คือคอนโซล หน้าคนขับ นี่โอ้มันเรื่องแสงวิบวับนี่มัน กินลายตรงนี้เลยนะ นี่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาห้องหลังหมดเลยนะฮะ นี่ฮะคอนโซลข้างบน สวยนะ มีชั้นตรงนี้ด้วยนะครับชั้นตรงนี้ด้วยนี่ ทีเด็ดรถนายแบงค์เมืองสุราษฎร์เอา เพดานคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ นะ นี่นะคอนโซลก็คุ้มแล้วนะเอาจริงๆไหมเฉพาะงานคอนโซล คนขับชั้นบนนี่ รู้สึกว่าจะมี 4-5 หมื่นละ นะฮะ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะ ลำโพงนี่ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่ได้เนาะได้โซนนี้มา ไม่เกี่ยวเครื่องเสียงเนาะ ไม่เกี่ยวนะไปดูงานเพดานวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องงานเพดานเผื่อใครอยากจะหาแหล่งแต่งรถอยู่อาร์มซึ่งอาร์มก็หา มา เพดานนะฮะโอ้โหไฟเล่นไฟโทนออกมาโทนม่วงนะ โทนม่วงซึ่งก็ สวยเป็นไฟที่ คือเหมือนกับ ถูกใจเวลาช่วงกลางคืนนะมันจะแบบ นี่คือได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย มาซาวทีวีข้างหน้า แกะตามนี่หมดเลยนะฮะไม่เกี่ยวกับท่อตรงกลางนะได้ขอบนี้ด้วยนะ ได้ขอบนี้ด้วยนี่มาเลยนะครับนะเพดานนี่มาได้หมดอย่างนี้นะ โอเค ไปกันเร็วๆเลยครับ ก็คือพี่แบงค์เจ้าของรถก็คือตัดตรงนี้ด้วย ตัดหิ้งกลาง ปกติหิ้งเนี่ยมันเชื่อมกันนะ บริเวณตรงกลางเนี่ย คนจะยืนเต้นถูกไหมครับ ก็เลยตัดให้มันแบบรู้สึกว่าโล่งขึ้นมาหน่อยนะ บริเวณตรงนี้นะ ให้มันโล่ง แล้วก็ให้คนเดินสะดวกตรงนี้นะ ก็ใส่ไฟตรงนี้ให้อีก เพิ่มช่องแอร์ อันนี้คือราคารวมตัดอันนี้หมดแล้วเนาะแจ่มเลย มาออกกล้องหน่อยไหมอะสุดหล่อเมืองสุราษฎร์นะฮะเบาะนี่หุ้มที่ไหนนะครับ ต้องมีคนถามแน่นอนเฮียรุนนี่ก็รวมปั้นเป็นหุ้มใช่ไหมครับ
ครับ เมื่อก่อนมันก็เป็นเบาะบางอยู่แล้วครับ
ตัวละเท่าไหร่
1,500ครับ
1,500อันนี้กันลามไหมกันลามใบมีใบให้ด้วยเนาะอ้าวนี่ไงกันลามเนาะโอเคมีใบตัวละ1,500นะพิจารณาก็ว่ากันไปนะครับได้ไฟนี่หมดเลยนะอ๋อเหมือนเอาตัวเองมาดูงานอ่ะเพราะว่าตัวเองก็จะทำอยู่เร็วๆนี้แหละคิดว่าจริงๆก็พร้อมทำอะไรอาร์มแต่ว่าอาร์มนะหาล็อกจอดอยู่นะมันมีงานเรื่อยๆตอนนี้ก็เลยเสียดายงาน
1,500ผมเปลี่ยน
เปลี่ยนหมดใช่ไหมเบาะ
รวมหมดครับเข็มขัดใหม่แล้วก็ไอ้มือจับ
1,500นี่คือเดี๋ยวเอามาคุยเรื่องเบาะ1,500นี่คือได้เข็มขัดใหม่
ได้อยู่หมดใหม่ด้วย
เข็มขัดใหม่เนาะ
รวมหมดแล้วนะ
รวม
เปลี่ยนใหม่ทุกตัว
อ๋อโอเคเบาะก็ไปศึกษาดูอันนี้มานี่มันอ๋อโอเคไปดูชั้นล่างกัน200,000 นิดๆนานไหม
ประมาณเดือนครับ
1 เดือนประมาณเดือนนี่คือไม่เกินเดือนหรือยังไง
ผมทำจริงก็เดือนนะครับ
1 เดือนเนาะรถจอด1 เดือนโอเคอยู่นะอุ้ยเรามาดูชั้นล่างสิอ๋อนี่ฮะเล่นโค้งด้านหลังนี่ไฟมีคิ้วโค้งเพดานมานี่อ๋อได้แบบนี้มาหมดเลยโอ้นะฮะส่วนลายพวกนี้ก็เลือกเอานะว่าเราอยากได้ลายแบบไหนอันนี้ก็ใช่เนาะได้หมดเนาะ
ได้หมดครับ
ได้หมดสองฝั่ง
แล้วก็ทีวีพับได้เวลานอนแอร์จะได้ถึง
ทีวีพับได้พับยังไง
เหมือนรถตู้เลยพับอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนรถตู้แล้วทำไมใช้มือดันน่ะ
มันไม่มีมอเตอร์ไง
มันไม่มีมอเตอร์
ใช่ไม่ได้ใส่ก็มันมีตัวล็อกอยู่ข้างบนเวลา
แสดงอันนี้คือเอาไว้
นอนแอร์ได้ถึงข้างหน้าไงเวลานอนรถ
อ๋อ เวลานอนรถแล้วเวลารถวิ่งไปมันงแงะงแงะ
มันมีตัวล็อกมันมีตัวล็อกอยู่
อ๋อมันมีตัวล็อกอยู่
ครับผม
ไอเดียดีว่ะสวยครับสวยอ๋อ ผ้าม่านล่ะ เห็นมันใหม่
ผ้าม่านร้านขวัญชัยครับบ้านโป่ง
ผ้าม่านร้านขวัญชัยบ้านโป่งเท่าไหร่ครับ
ครับ 18,000ครับ
18,000 18,000นี่คือล่างบนทั้งคันเลย
ทั้งคันครับ
รวมอันนี้ด้วยไหม
รวมหมดครับ
รวมหมดนะ
ก็ผมทำเรื่อยๆครับคือผมเปลี่ยนผ้าม่านแล้วก็เปลี่ยนเบาะทำเรื่อยๆไม่มีเงินทำทีเดียว ทยอยทำไป
คือทยอยทำ
ใช่ครับ
วันนี้เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็ไปใส่ตัวนี้
ใช่ เก็บเงินได้ก้อนก็ไปหุ้มเบาะอะไรเงี้ยครับ
รายการต่อไปคืออะไรอ่ะ
จะปูพื้นใหม่ครับพี่
ปูพื้นใหม่
ใช่ใช่
ไหนดูปูพื้นใหม่สิ
อันนี้พื้นเดิม
อ๋อพื้นเดิมนี่คือนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เอาเราพูดถึงว่าเราทำขยักขย่อนอย่างเงี้ยอย่างปูพื้นเนี่ยมันก็ต้องมารื้อเบาะออกหมดใช่ไหมแล้วเบาะมันไม่เสียเหรอ
ไม่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะพี่แต่ว่า
แล้วแต่คนเนาะ
ใช่มันผมมันแพงกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่าเราไม่มีเงินก้อนไปทำทีเดียวไง
อ๋อ
ครับทยอยทำไปเรื่อย
เอาแบบว่าเวลาทำเราก็ทำเงินสดเอาที่เราสบายเนาะไม่ต้องไปกู้มาแล้วมาทำบางทีไปบางคนแบบ
ๆใช่ ใช่ ใช่
อยากทำทีเดียวแล้วไปกู้มาสุดท้ายมาเจอโรควิกฤตงานไม่มี
ใช่เอาที่ไหว
แม่งล่วงได้เลยนะ
ใช่
วงการนี้นะ พี่แบงค์เขารู้ดีนะฮะพี่แบงค์ทำรถบัส2ชั้นมากี่ปีแล้ว
ปีนี้14แล้วครับ14 ปี
14
ครับผม
โอ้นี่อาร์มนี่เล่นรถมาน้อยกว่านี่มา14 ปีแล้วพี่แบงค์อายุเท่าไหร่ครับ
30ครับ
30
ก็เท่าอายุรถคันนี้ครับก็ที่ทำรถมาก็เท่าอายุรถ
30ไม่มี31 32
ไม่มีครับ
อ้าวเป็นน้องผมอีกผม34
ครับ
แต่ว่าเล่นรถมานานกว่า
ใช่ทำตั้งแต่รุ่นพ่อเมื่อก่อนรถสายแล้วก็มาผมก็รุ่นผมเองก็มาทำเป็นรถสองชั้น
อ๋อเป็นธุรกิจที่สานต่อจากพ่อแล้วเราก็มาทำต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
แต่รถสองชั้นนี่14 ปี เมื่อก่อนเป็น
แล้ว รถคันนี้ขับเอง
ขับเองเมื่อก่อนไม่แบบขี่ก็จ้างคนขับเหมือนกันครับก็เป็นลูกน้องรถเป็นเด็กรถเอง
แล้วก็ไปกับรถด้วย
ใช่ครับพอได้แบบขี่อะไรก็ พักหลังก็ขับเอง
ตอนนี้คือไปกันไปด้วยตัวเอง
ครับ
ขับเองบริการเอง
ใช่ครับ
รถตู้ที่บ้านมีไหม
มีครับ
บริการรถตู้ด้วยนะ
ครับ
โอเคเพื่อนเอาได้ประโยชน์หลายอย่างอาร์มได้ทั้งเบาะนะเพื่อนๆหลายคนดูได้ทั้งเบาะ ได้ทั้งผ้าม่าน18,000อุ้ยไม่แพงเลยอ่ะ18,000นี่เราต้องเอารถไปให้เขาวัดไหมหรือว่าเขาส่งของมาให้เราเราติดเองหรือเขามาติดให้
วันนั้นผมวิ่งงานไปนครปฐม4 วันนะครับก็วันแรกก็โทรหาแกแกก็มาดูที่รถแล้วก็เราเลือกลายเลือกอะไรเสร็จก็
ครับ
ก่อนวันกลับแกก็มาใส่ให้
ก็แสดงว่า ภายใน4 วันได้ม่านเบ็ดเสร็จเลย
ใช่ครับ
อ๋อถ้าใครมีงานไปกรุงเทพเนาะก็สามารถให้เขามาติดได้
ได้ครับ
ผ้าม่าน18,000ไม่แพงอาร์มกล้าพูดได้เลยเพราะว่า แต่อย่างว่าเนาะพอเราไปทำร้านแต่งร้านอะไรเนี่ยมันก็อาจจะมีบวกเพิ่มแต่อันนี้ไม่แพงเลยเพื่อนไม่แพงเลยนะใครอยากหาช่องทางร้านนะฮะทักมานะชื่อร้านอะไรนะพี่แบงค์
ขวัญชัย ผ้าม่านครับ
ขวัญชัยผ้าม่าน เออ อ่ะขวัญชัยผ้าม่าน โอเค200,000นิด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 เท่าไหร่นิดเกิน5ไหม
ไม่เกินครับต้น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 
ต้นต้นน่าจะอยู่201,000 202,000
เกิน200,000สักนิดแต่ไม่ต้นต้นแล้วกัน
<laughs> ทำไมไม่บอกราคาจริงมาเลยวะ
มันหลายอย่าง
มันหลายอย่างก็จริงกระจอกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
จริงๆ ร้านช่างหลังโคราชนี่เขาก็เด่นเรื่องเครื่องเสียงเหมือนกันนะ
ใช่ครับเครื่องเสียง
เออ
เย็นครับ
เออ ปะโอเคอะอาร์มก็ได้ความรู้เยอะนะได้ตัวอย่างนี่เดี๋ยวรถอาร์มก็จะทำภายในเหมือนกัน สวยนะชอบแบบนี้ คือเหมือนกับว่าเราต้องการความแบบแสงสีให้ลูกค้าบางเวลามันพอมันยุคนี้มันมีข้อเปรียบเทียบมาการตลาด การแต่งรถที่จริงนะ เชื่อไหม ลูกค้าเนี่ย เวลานั่งเนี่ย จริงอยู่ว่าเขาไม่ได้มองเพดานหนึ่งลูกค้าถ้านั่งรถสายยาวเนี่ย เขาจะเน้นเบาะเบาะนั่งสบายใช่ไหมแต่มันจะมีผลตอนไหนหลังคาการแต่งรถสวยมันจะมีผลตอนไหน มีผลตอนที่เวลาเราส่งรูป คุณอาร์มคุณแบงค์ส่งรูปมาให้ชมหน่อยรถที่จะเหมาไปสิ้นเดือนเนี้ย จะเหมาไปประชุมนะ จะเหมาไปประชุม ส่งรูปมาหน่อยอ่ะคุณแบงค์ก็ส่งรูปมาถูกไหมครับ คุณอาร์มก็ส่งรูปมาถูกไหมฮะพอส่งรูปปุ๊บโอ้โหรถคุณอาร์มก็แบบนี้ใช่ไหมรถคุณแบงค์เข้าไป เจอหลังคาเจอแสงสีเข้าไปเป็นยังไงล่ะ นี่แหละ มันมีผลจังหวะนี้นี่แหละครับ มันถึงต้องแต่ง เออ แต่ว่าส่วนเรื่องทรงนะ ส่วนมากไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ ส่วนมากงานภายในมากกว่า ถ้าพูดถึงลูกค้านะลูกค้าชอบสะอาดแสงสี เครื่องเสียงแอร์เย็นโดยประมาณเนาะอ่ะวิดีโอนี้ก็ได้ประโยชน์ทั้งคนที่จะหารถตัวอย่างหาอู่ไปตกแต่งรถตัวเอง แล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งการตลาดเนาะเบื้องต้นเผื่อใครที่ยังมีความคิดว่าไม่แต่งชอบเดิมๆ หรือไม่พัฒนาตัวเองในยุคนี้นะครับนะ ราคาก็ค่อยไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ไม่คุยเรื่องราคาหรอก โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม